การอักเสบเรื้อรังของเนื้อเยื่อหรืออวัยวะภายในร่างกายจะนำไปสู่การเสื่อมชราและโรคต่างๆได้ จึงเป็นสัญญาณบ่งบอกวัยชรา hallmarks of aging การอักเสบเรื้อรังคืออะไร การอักเสบทั่วไปร่างกายจะตอบสนองด้วยอาการปวด บวม แดง ร้อนใน แต่การอักเสบเรื้อรังคือการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกัน โดยที่ไม่สามารถจัดการกับการอักเสบนั้นได้เป็นระยะเวลานาน เป็นเดือนๆ หรือเป็นปีๆ ซึ่งจะส่งผลต่อการเสื่อมชราเร็วขึ้น ร่างกายจะอ่อนเพลีย เมื่อยล้า เจ็บปวด เมื่อยตามร่างกาย มีภาวะซึมเศร้า วิตกกังวล เมื่อไม่ได้รับการดูแล ป้องกัน หรือรักษาอย่างถูกต้อง เซลล์ เนื้อเยื่อ อวัยวะต่างๆ จะถูกทำลาย และเสี่ยงต่อการเป็นโรคต่างๆได้ เช่น โรคหัวใจ โรคมะเร็ง โรคเบาหวาน ภาวะดื้ออินซูลิน โรคเกี่ยวกับระบบประสาท โรคอัลไซเมอร์ ความจำสั้น ขี้หลงขี้ลืม โรคข้ออักเสบ โรคกระดูกพรุน การอักเสบเรื้อรังจะเป็นตัวทำลายเซลล์ การลดการอักเสบเรื้อรังจะช่วยให้การเสื่อมชราช้าลง และลดความเสี่ยงจากโรคที่เกิดจากการเสื่อมชราได้ การดูแลร่างกายที่ดีเพื่อช่วยให้เซลล์และอวัยวะต่างๆภายในร่างกายทำงานอย่างสมบูรณ์ ไม่ก่อให้เกิดของเสียภายในเซลล์ หรือเกิดการคงค้างของอนุมูลอิสระ ซึ่งจะช่วยยืดอายุของเซลล์ และช่วยให้เซลล์แข็งแรงขึ้น และหากเราสามารถกำจัดการอักเสบออกไปได้ ก็จะส่งผลดีต่อร่างกาย ทำให้ร่างกายแข็งแรง และความแก่ชราช้าลง ลดรอยเหี่ยวย่น ผิวพรรณสดใส สุขภาพพลานามัยดีขึ้น สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ด้วยตนเอง สาเหตุการอักเสบมีอะไรบ้าง การอักเสบมีสาเหตุหลักๆ สองปัจจัยคือ หนึ่ง การอักเสบจากปัจจัยภายนอก เกิดจากการต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาทำร้ายร่างกาย มีสาเหตุจากการบาดเจ็บ จากอุบัติเหตุ การผ่าตัด การติดเชื้อ การได้รับมลพิษ สารพิษ โลหะหนัก หรือการทานอาหารของทอด ของปิ้ง ของย่าง ของมัน ของหวาน ทำให้ร่างกายเสื่อมสภาพได้ หรือในกรณีคนอ้วนที่มีไขมันสะสม ร่างกายจะปล่อยสารไซโตไคน์ ซึ่งสารไซโตไคน์เป็นโปรตีนที่หลั่งจากเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกัน เพื่อสื่อสารระหว่างเซลล์ ให้ตอบสนองต่อภาวะการอักเสบ และต่อสู้กำจัดเชื้อโรค หรือสิ่งแปลกปลอม ผลที่ตามมาจะทำให้หลอดเลือดอักเสบ และหลอดเลือดแข็งตัว มีไขมันสะสม ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ และหลอดเลือดสมองตีบได้ การอักเสบเป็นปัจจัยหนึ่งของการเกิดริ้วรอย เพราะคอลลาเจนถูกทำลายจากอนุมูลอิสระ โดยสารก่อการอักเสบในระดับเซลล์จะถูกกระตุ้นจากแสงแดด หรือการทานอาหารที่ไม่ถูกต้องไม่ถูกวิธี สารก่อการอักเสบที่ถูกสร้างขึ้นมาจะไปกระตุ้นให้คอลลาเจนถูกทำลาย และการสร้างขึ้นมาใหม่ทำได้น้อยลง ริ้วรอยจึงเกิดขึ้นตามมาได้ สอง ปัจจัยภายใน การอักเสบจากปัจจัยภายในซึ่งเกิดขึ้นเมื่ออายุมากขึ้น หรือกลไกการทำงานของร่างกายเสื่อมสภาพลง เช่น ดี เอ็น เอ ถูกทำลาย ซึ่งเกิดจากการได้รับมลพิษ สารพิษอย่างต่อเนื่อง เป็นระยะเวลานาน ดี เอ็น เอ ไม่ได้รับการซ่อมแซมเพื่อคืนสู่สภาพปกติ ก็จะทำให้เซลล์เสื่อมสภาพ หรือเกิดการกลายพันธุ์ได้ ส่วนเทโลเมียร์ที่สั้นลงเมื่ออายุมากขึ้น จะทำให้การแบ่งตัวของเซลล์เกิดการผิดพลาดและเกิดการอักเสบได้ สำหรับ อีพิเจเนติก ก็ไม่สามารถควบคุมความผิดปกติที่ถ่ายทอดมาจากพันธุกรรมได้ ไมโตคอนเดรียมีการทำงานหนักและเกิดของเสียมากขึ้น ทำให้การเผาผลาญทำได้ไม่ดี จึงเกิดอนุมูลอิสระและเกิดการอักเสบตามมา ซอมบี้เซลล์ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุของการอักเสบได้ เพราะซอมบี้เซลล์จะทำให้เซลล์ข้างเคียงอักเสบและกลายเป็นซอมบี้เซลล์ การกินตัวเองหรือโอโตฟาจีทำงานได้ไม่ดี ไม่สามารถกำจัดของเสียหรือซอมบี้เซลล์ได้ การอักเสบเหล่านี้ก็มีสาเหตุจากการมีไลฟ์สไตล์ที่ไม่ดี เกิดจากการทานอาหารที่ไม่ดี ไม่มีประโยชน์ การออกกำลังกายไม่เพียงพอ หรือขาดการออกกำลังกาย นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ ความเครียดก็จะส่งผลให้เกิดการอักเสบได้ การป้องกันและการลดการอักเสบมีอะไรบ้าง สำหรับแนวทางในการป้องกันและลดการอักเสบ หนึ่ง ทานอาหารที่ลดการอักเสบ เช่น โปรไบโอติก พรีไบโอติก น้ำมันปลา โอเมก้าสาม ขมิ้นชัน ซึ่งโปรไบโอติกจะเข้าไปปรับสมดุลภายในลำไส้ ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้ดีขึ้น และมีประสิทธิภาพดีขึ้น รวมทั้งช่วยกำจัดสารพิษที่ตกค้างภายในลำไส้ได้ สอง หลีกเลี่ยงการทานอาหารที่มีน้ำตาล แป้ง เพราะจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันลดน้อยลง หลีกเลี่ยงไขมันอิ่มตัว ของผัด ของทอด ของมัน ของปิ้ง ของย่าง เพราะจะกระตุ้นให้ร่างกายเกิดการอักเสบได้ง่าย สาม ควบคุมอาหาร ลดปริมาณ อดอาหาร ทำ ไอ เอฟ จะช่วยลดภาระการทำงานของอวัยวะต่างๆ และช่วยลดการอักเสบได้ สี่ ควบคุมน้ำหนัก ควบคุมค่า บี เอ็ม ไอ ให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ห้า การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ก่อให้เกิดการอักเสบ เช่น ข้อเข่าอักเสบเกิดจากการเล่นกีฬาบางประเภท ควรเปลี่ยนวิธีการออกกำลังกายที่เสี่ยงต่อการอักเสบนั้น หก นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง เจ็ด ควบคุมความเครียด ปล่อยวางความเครียด ทำสมาธิ หก ออกกำลังกายสม่ำเสมอ เจ็ด หลีกเลี่ยงมลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ควันบุหรี่ ควันธูป สารเคมี การตรวจสอบการอักเสบจะทำอย่างไรได้บ้าง หนึ่ง การตรวจเลือด ตรวจ ซี อาร์ พี เป็นโปรตีนที่ร่างกายผลิตขึ้นมาเมื่อมีการอักเสบ ระดับ ซี อาร์ พี จะสูงขึ้น บ่งชี้ว่ามีการอักเสบภายในร่างกาย เช่น การเป็นโรคมะเร็ง เกิดภาวะหลอดเลือดแดงแข็ง การตรวจ อี เอส อาร์ เป็นการตรวจความเร็วที่เม็ดเลือดแดงตกตะกอนในหลอดทดลอง หากเร็วขึ้น บ่งชี้ว่ามีการอักเสบภายในร่างกาย การนับเม็ดเลือดขาว หากเม็ดเลือดขาวเพิ่มขึ้น บ่งชี้ว่ามีการติดเชื้อหรือมีการอักเสบภายในร่างกาย สอง การตรวจน้ำไขข้อ เพื่อตรวจสอบการอักเสบในข้อต่อของผู้ป่วยโรคข้อต่ออักเสบต่างๆ สาม การตรวจปัสสาวะ เพื่อตรวจหาโปรตีน หรือเซลล์เม็ดเลือดแดงในปัสสาวะ ที่อาจบ่งชี้ถึงการอักเสบในทางเดินปัสสาวะ หรือไตอักเสบ สี่ การตรวจอุจจาระเพื่อตรวจหาเชื้อที่อาจบ่งชี้ถึงการอักเสบในลำไส้ ห้า การตรวจภาพทางการแพทย์ เช่น เอ็กซเรย์ เพื่อตรวจการเปลี่ยนแปลงของกระดูกที่เกิดจากการอักเสบหรือปอดอักเสบ เอ็ม อาร์ ไอ เป็นการตรวจภาพที่มีรายละเอียดของเนื้อเยื่อ เพื่อตรวจหาการอักเสบของกล้ามเนื้อ เส้นเอ็น และอวัยวะภายใน อัลตราซาวด์หรือ ซี ที สแกน เพื่อตรวจหาการอักเสบในอวัยวะภายใน หก การตรวจชิ้นเนื้อโดยการนำเนื้อเยื่อส่วนเล็กๆ ไปตรวจสอบด้วยกล้องจุลทรรศน์ เพื่อหาการอักเสบของผู้ป่วยโรคกล้ามเนื้ออักเสบ โรคผิวหนังอักเสบ โรคเส้นประสาทอักเสบ การปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ที่ดีและหลีกเลี่ยงการทำให้ร่างกายอักเสบ การดูแลตนเองอย่างดีจะส่งผลให้เรามีสุขภาพดี ชะลอการแก่ชรา ป้องกันการเกิดโรคได้ รู้งี้สุขภาพดีตั้งนานแล้ว